สวัสดีค่ะ
อุ๊ยวันนี้เฌอแตมมีอะไรมาคะเนี่ย
ฉันมี ART TOY มาค่ะ
ART TOY เหรอคะแม่ก็มีค่ะ นี่นะคะ ART TOY Blind Box นะคะ เป็นกล่องสุ่มของ Tokidoki X กับ TUZKI Best Friend กล่องสุ่มอันนี้นะคะ เราเจอกันที่ร้าน
miniso ค่ะ
คือตอนนี้ที่ miniso อะค่ะ จะมีกล่องสุ่มโมเดล ART TOY เล็กๆ น่ารักน่ารักเยอะมากหลายแบบมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เปิดกันเลยค่ะ
แล้วถ้าซื้อใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้เราจะได้แบบไหน แต่ถ้าเราซื้อยกเซตแบบนี้ เราจะได้
ทุกแบบเลยค่ะ
ถูกต้อง1 2 3ชาดาโอ้กล่องใหญ่มาก มีกี่กล่องอะ12 กล่องนะคะ อยู่อย่างนี้เลยครบทุกแบบ
ฉันจะขอเอามาอันนี้
ไม่ให้ค่ะ มันต้องเป็นของแม่ค่ะ
เอ้า
<laughs> แล้วกล่องเขาอะสามารถทำอย่างนี้ได้ อุ๊ยแม่วางขายเลยดีกว่าเฌอแตม
โอเคค่ะ
ยังค่ะ
อะไรอ่ะโอเคค่ะทุกคน
ในนี้มีทั้งหมด12 กล่องนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้คนละ6ตัว แม่6ตัวเฌอแตม6 ตัว
โอเคค่ะฉันเริ่มก่อน
เดี๋ยวใจเย็นๆดิ
หนึ่ง
ทีนี้ใครหยิบตัวไหนไปแล้วเปิดเก้าตัวนั้นไปเลยนะ ห้ามแย่งกันนะ เรามาสุ่มหยิบกันก่อน ตัวที่1ของทั้งคู่คือตัวไหน
1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ของเฌอแตมค่ะ
งั้นแม่เลือกตัวที่4แบบต่างๆนะคะ เขาก็มีอยู่ข้างกล่องแบบนี้ ก็คือ12แบบตามนี้เลย
ทำเปิดแล้วนะคะ
เฌอแตมไม่ลุ้นก่อนหรอ แม่อยากได้คนที่ขี่สกูตเตอร์ แล้วแม่ก็อยากได้ rainbow เธอได้อะไรอ่ะ
ฉันไม่รู้
เฮ้ยดูดิเฌอแตมหยิบมาได้อันที่ขี่สกูตเตอร์ที่แม่อยากได้ อุ้ยไม่อยากได้
รอเขาขี่ได้จริงๆด้วย แต่เขามีอันนี้มาให้อะค่ะ
อันนี้อะค่ะ เป็นขาตั้งแน่เลยอะ
แต่เขาไม่ขาตั้งแล้ว
เนี่ยแม่อยากได้คนเนี้ยน่ารักมากเลยอะขี่สกูตเตอร์ทำหน้าตาแบบว่าฟินฟิน
อันนี้ฉันไม่รู้ว่าวางไว้ตรงไหน
เฌอแตมมาได้ตัวดีมากเลยนะ ตัวสกูตเตอร์เป็นตัวโชว์ตรงนี้เลยอะตามแม่
<gasps> แม่ฉันรู้แล้วว่าแม่ได้ตัวอะไร
ไม่ได้ตัวอะไร
ไม่โชว์อะ น่ารัก
ชื่อว่า เบเบ้
เบ
เบเบ้หรือเบฟ
เบ้
อุ้ยน่ารักของแม่นะคะ เป็นน้องกระต่ายที่กำลังจะไปว่ายน้ำเหยียบอยู่บนน้ำเลยแล้วก็ใส่ห่วงยางเป็ดอุ้ยน่ารักมาก
ค่ะถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวดิ จะให้ดูว่าชิ้นงานนะคะ detail ดีดีน่ารักจริงๆ
1 2 3 4 5 6 7 7ดีกว่า
ของเฌอแตมมีอันนี้ไว้นี่ไงเฌอแตม
ทำไมนี่ <gasps> เขาจะมีเพื่อนนี่ไงคนนี้เห็นไหม
โอ้
อ๋อ
น้องสกูตเตอร์นะคะ เขาจะมีเพื่อนเป็นน้องสเก็ตบอร์ด เดี๋ยวเขาจะไปด้วยกันได้ ขอให้เฌอแตมได้สเก็ตบอร์ดอีกอันหนึ่งนะ ถ้าเฌอแตมได้สเก็ตบอร์ดได้มีเพื่อนต่อค่ะ อะไรอะ
คิ้ว
คิ้ว
แม่ชื่อเกียร์พูดว่าคิ้วคือแบบน่ารักแต่จริงๆแล้วชื่อมันก็คิ้วจริงๆอ่ะ
เราได้ยูนิคอร์นมาแล้วนะคะหลังจากเปิดมาเราเจอแต่กระต่าย
และอันนี้คิ้วสีอย่างนี้ทำไมสีอย่างเงี้ย
อุ๊ย เหมือนเฌอแตมจะเป็นคิ้ว limited
Cute limited
เป็นสีเหลื่อมๆชมพูม่วงค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตามรูปอะเขาจะเป็นสีธรรมดาไงตัวนี้ <gasps> ทุกคนแม่
น่ารักอยากได้
ได้ตัวที่แม่อยากได้หมาโยกเยก
เพราะฉันเพิ่งรู้ค่ะว่าตัวนี้มีน้ำลงมาด้วย
ใช่เขายืนอยู่บนน้ำจ้ะของแม่จ้ะ กรุณาวางให้ถูกว่าของใครเป็นของใคร
จะขอลองดูหน่อย
เอ้ยของแม่น่ารักมาก งานเขาละเอียดดีเนาะลองวางสีโยกเยกหรือเปล่า เลือก
1 2 3
แม่เบอร์หนึ่ง
ขอชิตันได้แมทชิ่งกับแม่
จริงเหรอ
จริงๆเว้ย
ฉันจำได้ตัวที่แม่อยากได้อีกแล้วเป็นน้องยูนิคอร์นเงือกที่มีน้องเป็ดขี่หัวน่ารักเอ้ยไม่ใช่เขาใส่ห่วงยางเป็ดไว้บนหัว
เป็ด
น่ารักนี่เลยที่แม่อยากได้เฌอแตมเอาทุกตัวที่แม่อยากได้ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ดังแรกมาแรกกับชิตันตัวนี้
ไม่เพราะตัวนี้แม่ก็ชอบเฌอแตมแม่ได้ตัว แม่ได้สกาตนะใส่ชุดกิโมโนถือดาบซามูไรใส่ชุดซามูไรถือดาบซามูไรคือข้างหลังเขาก็เป็นดีไซน์ที่เข้ากันนะคือแม่ว่าน่าเก็บทั้งการ์ดทั้งตัวตุ๊กตาเลยอ่ะ
เตอ
เนี่ยอย่างอันเนี้ยที่ดูเป็นของเล่นข้างหลังเขาก็เหมือนเป็นห้อง kids club มาเดี๋ยวเพิ่งสิ
เลือก
แม่ไม่โอ้
cute ดาบ
ดาบเดี๋ยวนี่น้องน่ารักมากถือดาบแบบนี้เลยที่ปลายดาบนะคะมีห้อยๆแบบเป็นลายซากุระด้วยเฌอแตมหยิบกล่องต่อไปมายัง
หยิบมาแล้ว
ฟึบ
หนูได้การ์ด
กันเลยอ่ะเฮ้ย
อ๋อแม่ได้ตัวแมทชิ่ง
อุ้ย น่ารักซากุระแม่ได้น้องหมายูนิคอร์นที่แต่งตัวเหมือนอันนี้อุ้ยเขาวีเป็นคู่กันแน่ๆเลยอ่ะ
ฉันก็ได้คู่เหมือนกัน
เฌอแตมได้คู่ใครเอ้ยดูดิน่ารักจริงๆอันนี้เป็นน้องกระต่ายนะคะนั่งมาโยกเยกแล้วก็ใส่ห่วงยางเป็ดน้อยด้วยอันนี้คู่กันนี้งั้นเรามาให้เขาวางคู่กันดีกว่าเฌอแตม
อันนี้ก็คู่กันนะ
ได้แปลว่าทุกคนมีคู่น่ารักอ่ะติดดอกซากุระบนหัวด้วยอ่ะอันนี้อยู่กับคนนี้1 2
ฉันขอให้เป็นมาโพนี่
แม่อยากให้ตัวสกูตเตอร์ออกมาแล้วอ่ะจะได้มาผูกกันกับไม่ใช่สกูตเตอร์สิสเก็ตบอร์ด rocket
ตัวนี้อยากได้
เฌอแตมเราได้คู่กันปะ
อ่ะ ไม่อยากได้ตัวนั้นสุดแล้ว
อันนี้เป็น มนุษย์อวกาศนะคะชื่อว่า Rocket อ๋อแม่รู้แล้วล่ะทุกคน
คิ้วอีกแล้วอ๋อนี่ไง
ใช่
ตัวเดียวกันแต่นี่เป็นสีหนึ่งไง
แม่รู้แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นซีรีส์ Best Friend ไงพอเป็นซีรีส์ Best Friend เขาจะมีเป็นคู่คู่เป็น friend กัน
ไม่แต่ น่ารักกับตัวนี้อยากได้มากเลย
Rocket อุ้ย หมายูนิคอร์นนะคะที่พกจรวดอยู่ด้านข้างตัว2อัน
ก็มันจะได้บินได้ไงพอมันไม่มีปีกมันก็
อ๋อเขาไม่มีปีกเหรอ เอาคนละกล่อง
เอ้า เย้ให้ฉันเลือกสิ
ก็เหลืออยู่แค่2กล่อง
เราได้สเก็ตบอร์ด
ตัวนี้น้องพีเชียสเป็นยูนิคอร์นแล้วก็มีน้องกระต่ายกอดหลังอยู่นะบินอยู่นี่ฟิวฟิวฟิวเฌอแตมก็ได้สเก็ตบอร์ดมาแล้วที่จะคู่กับสกูตเตอร์เอาสเก็ตบอร์ดหล่นไปแล้วจ้าน้องสเก็ตบอร์ดนะคะหน้าตาแบบนี้มาพร้อมกับสเก็ตบอร์ด1อันซึ่งสเก็ตบอร์ดเขาก็มาต่อกับอันนี้ได้เขามีที่ต่อมาให้ ต่อกับสกูตเตอร์น้องกระต่ายอ่ะก็จะขี่สกูตเตอร์ลากเพื่อนที่อยู่บนสเก็ตบอร์ดไปเที่ยวด้วยกันอ่ะใส่มา ว้าย ดูเต็มมากเห็นไหมเขาเป็น best friend เขาก็จะอยู่กันแบบ friend friend ตัวไหนอ่ะจริงๆตัวไหนวางก็ได้นะ
โอเค
ไปหนึ่งจ้า
อุ้ย
ส่วนน้องคู่นี้ก็ไปด้วยกันมาโยกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กคู่นี้ก็อยู่ด้วยกัน ซามูไรนะคะ ซามูไรกับกิโมโนซากุระ
อุ้ยตก
เนี่ยเฌอแตมแม่แนะนำกลุ่มเพื่อนเฌอแตมมาไปซื้อกันคนละกล่องแล้วก็เป็นแก๊ง best friend ดีป่ะน่ารักน่ารักมาก
ไม่ชอบตัวไหนมากที่สุดหรอคะ
แม่ชอบเอาจริงๆอ่ะน่ารักหมดเลยแหละเพราะว่า detail เขาดีๆอ่ะหยิบตัวไหนก็ชอบชอบทุกตัวได้ไหมแม่ชอบเป็นคู่ละกันแม่ชอบคู่ซามูไร
เฌอแตมชอบผู้ ซามูไร
เอ้าชอบคู่เดียวกันอีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกล่องสุ่ม ART TOY จาก miniso นะคะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันอีกนะวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ